สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันทีเดียวเนาะ วันนี้มาเจอในเรื่องของเปลือกไข่ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด อันดับแรกนะให้เพื่อนนำมาใช้น้ำนะครับ ล้างพวกเมือกของตัวเปลือกไข่ก่อน ถ้าเพื่อนๆไม่ล้างจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดปัญหาในเรื่องของมดนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องไปตากก็ได้นะ สามารถทำแล้วใช้ได้เลย พอเราแช่น้ำเสร็จให้เพื่อนทำการบดขยี้ ก็เท่ากับการซักไปในตัวเลย อัตราส่วนหนึ่งกระถางใช้ประมาณหนึ่งกำมือพอนะครับ ปลูกก็นี่เห็นไหมพอเราแย่เข้าไปมันจะไปเจอดินเราไปทำการรดน้ำไปเลย อ่ะวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราให้มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเพื่อนๆที่รักและชอบในการปลูกผักแบบพวกเราเนาะปลูกผักแบบปลอดสารนะครับ